หน่อยไข่มุกยิ้มหน่อยเร็วไข่มุกไข่มุกยิ้มหน่อยเร็ว ไข่มุกครับไข่มุกครับชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรครับ ชื่อไข่มุกป่ะครับ ชื่อไข่มุกป่ะ ชื่อไข่มุกไหมครับ ดูขนเขานุ่มเลยครับผมไข่มุกครับผม ไข่มุก ขอคลิปนะจะเอาไปลงให้เพื่อนๆดูใน YouTube <laughs> ครับผมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปนี้สำหรับไข่มุกโดยเฉพาะเลย เป็นหมาที่น่ารักครับผมดูก็เดินนะครับผมตุตะตุตะเลยครับผมดูก็เดิน <laughs> เอาพ่อเรียกแล้วพ่อเรียกแล้วเร็วพ่อเรียกแล้วไปดิ ไม่ไปเหรอดูก็เดินครับดูก็เดิน <laughs> สุดยอดจริงๆครับผมไข่มุก <laughs> ดูก็เดินกับพ่อก็ <laughs> ตุตะตุตะเลยว่ะ ตัวอื่นเป็นหมาที่น่ากลัวนะตัวนี้เป็นหมาที่น่าตลก <laughs> เอาไปไหนอะไข่มุกไปหาเพื่อนกะเพราเหรอฮะ หาเพื่อนกะเพราเหรอ กะเพราไม่ออกมาแล้วกะเพรานอนแล้ว ไข่มุก กะเพรานอนแล้ว ดมกลิ่นกันก็ดมกลิ่นกัน มาจับไข่มุกเลยแล้วจับไข่มุกเลย กูเมฆจับไข่มุกเลย เป็นไง อ่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยเขาชอบอยู่แล้วล่ะไข่มุกเขาชอบหาคนนะเป็นหมาที่ชอบหาคนนะแปลกนะตัวนี้ อันน่าเดี๋ยวก็เดินตุตะตุตะตุตะ อันแน่ แฮ่นี่กลัวเขาหรือไง เอ๊
เราไปเอากระบอกผี
ก็ลงผีมาอีกอะ เอามาหลอกไข่มุกเหรอ ไข่มุกไม่กลัวไข่มุกมันเดินหนีแล้ว ไหนไหนเอามาดูดิเอามาดูดิเร็ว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 มาดูดิ เร็ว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 โอ้โหปืน เอาปืนเลยเหรอแล้วจะยิงไข่มุกตายไหมเนี่ย ฮะ
อะไร ยิงไฟเด็ก
อ๋อ โอ้โหดูปืนเขาโอ้โหปืนเขาสุดยอด <laughs> อ่ะไข่มุกไปพ่อเข้าบ้านแล้วเนี่ยเดินนั่นน่ะไม่เดินแล้วเหรอดูไม่เดินแล้วดูไข่มุก ดูไข่มุกเขาดิดูเขาทำหน้าดิไข่มุก ไม่เดินซะแล้วเป็นหมาที่ไม่เดินซะแล้วเป็นหมาหรือตัวตุ่นนั่นเนี่ยมุก มุก มุกเอ้ยเป็นหมาหรือตัวตุ่นเนี่ยฮะ ยังกับตัวตุ่นเลยตุ๊กตะตุ๊กตะตุ๊กตะ เอ้ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะความน่ารักของไข่มุกนะครับผม หนูไข่มุกกี่เดือนแล้วครับ6 เดือนหรือปีนึงแล้วเนี่ย2 ขวบแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหเยอะนะเนี่ยทำเล่นไป คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับมานะครับผม เดี๋ยวผมกลับไปบ้านคุณทุกคนนะไม่ต้องกลัวอย่างน้อยก็ได้มาเพื่อนให้เป็นกำลังใจกันนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ